มันเริ่มขึ้นในคืนธรรมดาคืนหนึ่ง ถนนเต็มไปด้วยผู้คน บางคนหัวเราะ บางคนเถียงกัน บางคนจ้องโทรศัพท์มือถือ ทุกอย่างดูเหมือนปกติ จนกระทั่ง เที่ยงคืนพอดี มือถือทุกเครื่องในเมืองสั่นพร้อมกัน ข้อความเดียวกันปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ยินดีต้อนรับสู่เกมสุดท้ายกฎมีเพียงข้อเดียว จงเอาชีวิตรอด ตอนแรก ทุกคนหัวเราะ บางคนคิดว่าเป็นมุกตลก บางคนคิดว่าเป็นโฆษณา แต่แล้ว โลกก็เปลี่ยนไป ไฟถนนกระพริบ อากาศหนาหนัก ตึกสูงบิดเบี้ยวเหมือนกระจกแตก ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม แล้ว ความเงียบที่น่ากลัวก็ปกคลุมทุกอย่าง อนาวินชายหนุ่มวัย20ต้นๆลืมตาขึ้น เขาเป็นคนหัวดี แต่ไร้เป้าหมายในชีวิต ลาออกจากมหาวิทยาลัย ใช้ชีวิตอย่างไร้ค่า ตอนนี้เขากำลังยืนอยู่ในห้างร้าง ล้อมรอบด้วยคนแปลกหน้าที่เต็มไปด้วยความกลัว บนผนังปรากฏตัวเลขสีแดงสด เกมที่1เอาชีวิตรอดเวลาเหลือ 30 นาที ทุกคนชะงัก ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นหุ่นโชว์ในร้านเสื้อผ้าก็เริ่มขยับ หัวหันช้าๆ ดวงตาสว่างขึ้น นิ้วมือกลายเป็นมีดแหลม ชายคนหนึ่งหัวเราะประหม่าเดินไปแตะหุ่นโชว์ ในพริบตาเดียว มันฟันเขาขาดครึ่ง ร่างกายไม่หลั่งเลือด แต่แตกออกเป็นเศษแสงสีขาว ก่อนจะหายไป เสียงกรีดร้องดังทั่วห้าง บางคนวิ่งหนี บางคนพยายามทุบกระจก บางคนร้องไห้ บางคนยืนแข็งด้วยความกลัว หุ่นโชว์เดินเข้ามาเรื่อยๆ ช้าแต่แน่วแน่ เหมือนนักล่าที่กำลังสนุกกับเหยื่อ หัวใจของอนาวินเต้นแรง แต่เขาสังเกตสิ่งหนึ่งที่คนอื่นไม่เห็น หุ่นพวกนั้นไม่ได้ขยับสุ่มสี่สุ่มห้า มันเคลื่อนไหวเป็นรูปแบบ เหมือนหมากรุกบนกระดาน ซ้าย ขวา หยุดอนาวินพึมพำ เขาคว้ามือซาร่านักศึกษาแพทย์หญิงผู้กล้าหาญและตะโกนใส่กบิลหนุ่มเจ้าเล่ห์หัวไว ตามฉันมา ห้ามหยุด พวกเขาวิ่งฝ่าหุ่นออกมา ผู้เล่นหลายคนถูกฆ่า เสียงกรีดร้องดังไม่หยุด แต่กลุ่มเล็กๆของอนาวินรอดมาได้ และทันใดนั้น เวลา 30 นาทีหมดลง หุ่นทั้งหมดหยุดนิ่ง ผู้รอดชีวิตหอบหายใจ แล้วสัญลักษณ์เรืองแสงก็ปรากฏบนข้อมือ แต้มชีวิต เสียงกลจักรดังขึ้น ยินดีด้วยผู้รอดชีวิต คุณผ่านเกมแรกแล้ว แต้มชีวิตได้ถูกเปิดใช้งาน ชนะ ได้แต้มเพิ่ม แพ้ ถูกหักแต้ม แต้มหมด คุณจะถูกลบออกจากเกม ความเงียบปกคลุมห้าง บางคนร้องไห้ บางคนสาปแช่ง บางคนมองตัวเลขบนแขนด้วยความสิ้นหวัง เกมสะพานกระจก ก้าวผิดเพียงครั้งเดียว ตกลงไปตาย เสียงกรีดร้องดังสะท้อนกลางความมืด เกมห้องมืดโหวตไล่หนึ่งคนออกไป ผู้ถูกโหวตจะถูกลบในทันที ความหวาดระแวงครอบงำทุกคน เพื่อนหักหลังเพื่อน สุดท้ายเสียงร้องโหยหวนดังขึ้น เกมโกหก พูดโกหกเพียงคำเดียว กับดักก็ทำงาน หัวใจคนถูกโกหก หยุดเต้นตรงหน้าเพื่อน ทุกเกมไม่ได้แค่ทดสอบร่างกาย แต่มันทำลายจิตใจ บังคับให้เปิดเผยความลับ บังคับให้หักหลังกันเอง อนาวินเริ่มสังเกตทำไมสนามแต่ละแห่งถึงคุ้นเคย สภาเหมือนรางรถไฟใกล้มหาวิทยาลัยของเขา โรงพยาบาลเหมือนคณะของซาร่า ห้องสมุดเหมือนโรงเรียนเก่าของกบิล มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สนามมาจากความทรงจำของพวกเขาเอง ในที่สุดพวกเขาพบห้องควบคุม หน้าจอเต็มไปด้วยภาพผู้เล่น และชายสวมหน้ากากผู้ควบคุมทุกอย่าง อยากรู้ความจริงใช่ไหม เสียงดังขึ้น เขาถอดหน้ากากออก เผยให้เห็น ดร.กานต์ มหาวีระ อัจฉริยะมหาเศรษฐี ผู้เคยได้รับการยกย่องด้านจิตวิทยา หลายปีก่อนครอบครัวของเขาถูกฆ่าโดยคนเมาขับ และคนร้ายนั้นไม่เคยถูกลงโทษ ตั้งแต่นั้นมาดร.กานต์เชื่อว่าโลกนี้เน่าเฟะ เต็มไปด้วยคนไร้ค่า เต็มไปด้วยคนที่ทำลายชีวิตคนอื่นโดยไม่รับผิดชอบ เขาจึงสร้างเกมสุดท้าย เพื่อพิสูจน์ว่าใครคู่ควรจะอยู่รอด และใครควรถูกลบออกไป ผู้รอดชีวิตถูกโยนเข้าเกมสุดท้าย The Dominion กฎเดียว เหลือผู้รอดเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ทันทีที่เกมเริ่ม ผู้เล่นหักหลังกัน พันธมิตรแตกสลาย เสียงกรีดร้องดังทั่วเมืองที่บิดเบี้ยว ซาร่าสละชีวิตเพื่อช่วยคนอื่น กบิลถูกฆ่าแต่ก่อนตายเขามอบแต้มชีวิตให้อนาวิน อย่าแค่รอด นายต้องพิสูจน์ให้มันเห็นว่ามันผิด เหลือเพียงอนาวิน เมืองรอบตัวพังทลาย เขาตระหนักว่า เกมนี้ไม่เคยเกี่ยวกับพลัง มันเกี่ยวกับการควบคุม และวิธีชนะมีเพียงอย่างเดียว ทำลายระบบ อนาวินเจาะระบบควบคุม กระจายแต้มชีวิตให้ผู้รอดทุกคน กฎถูกทำลาย สนามหายไป ท้องฟ้าแดงเปลี่ยนเป็นฟ้าใส ผู้รอดชีวิตตื่นกลับมาในเมืองจริง ถนนกลับสู่ปกติ ผู้คนหายใจอีกครั้ง แต่หัวใจ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดร.กานต์หายไป แต่โทรศัพท์ของทุกคนดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความสุดท้ายปรากฏบนหน้าจอ คุณหนีรอดมาได้ในครั้งนี้ แต่จงจำไว้ ชีวิตจริงต่างหากที่คือเกมสุดท้าย